กิมจิ5วันแล้วก็เราตรวจกินได้หรือเปล่า
จะกินได้หรือเปล่านะ
กิมจิ
อ๋อ
นี่นะคะ
มาค่ะ เป็นยังไงอะ
ทำไมสีแบบนี้
สีมันแบบน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมไหนลองชิมซิรอดหรือเปล่า
พี่จีไม่เคยเห็นกิมจิสีแบบนี้ โอ้ my god น่ากลัวจังเลย
เป็นยังไงอะ รสชาติ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ 감사합니다 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ AJ Family ค่ะ วันนี้นะคะก็เราจะมาทำเมนูอะไรดีคะป้า
กิมจิ
วันนี้เราจะมาทำอะไรที่ยากหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำใช่แต่ว่าโอป้าชอบบ่นบอกว่าอยากกินกิมจิ
ที่ไม่ค่อยทำเหมือนกัน
คือโอป้าต้องกินกิมจิตลอดเวลาทุกวันทุกมื้อนะคะ
ของเกาหลี
เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อกิมจิที่เมืองไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาแพงเนาะ ราคาแพงนะกิมจิที่เมืองไทยอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาทำกิมจิกันนะคะทำเองกินที่บ้านนะคะ เอ๊ะ ตัวนี้ก็มาสวัสดีเหรอะคะ ตัวนี้ก็จะ มาทำกิมจิด้วยกันเหรอคะ อ๋อ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกิมจินะคะ เดี๋ยวเราก็มีผักเตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เป็นผักกาดแต่ว่าหัวมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อ่ะ อันนี้หัวมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าเอามาหลายหัว เดี๋ยวลองทำดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาล้างผักให้สะอาดก่อนนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกก็คือล้างผัก โอเค แล้วก็เอาน้ำนะคะ ใส่เกลือนะคะ เพื่อที่จะแช่ผัก ต่อไปนะคะก็จะทำการเขาเรียกว่าอะไรอะแยกผัก แบบนี้ เพื่อที่จะเอาผักนี้มาไปแช่น้ำเกลือนะคะ ผักของเราหัวเล็กไปหน่อยนะคะ เพราะว่าซื้อที่ตลาดแถวบ้าน มันเหลือแค่นี้ เราก็ <laughs> เอาเท่าที่มีไปก่อนเนาะ แล้วก็ฉีกเอานะคะ ฉีก ฉีกให้มันเป็นครึ่งอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาผักนะคะ แช่น้ำเกลือ แช่ประมาณ1ชั่วโมง แช่ไว้นะคะ ให้เกลือมันซึมเข้าไปนะคะ เราก็แบ่งผักมาใส่นะคะ เอาอุปกรณ์ภายในบ้านเท่าที่มีเนาะ แช่น้ำไปแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงมันก็เหี่ยวนะ แล้วก็ค่อยกลับด้านเอา แล้วที่เหลือเราแช่ผักแล้ว ระหว่างรอแช่ผักเราต้องเตรียมอะไรบ้างปะ
แอปเปิล
แอปเปิลนะคะ
หัวหอม
หัวหอมนะคะ
หัวไชเท้า
อ่าฮะ
หัวไชเท้า
ไม่ใช่
<laughs> ต้นหอม
ใช่
อันนี้เรียกว่าอะไร
ขิง
ขิง อ๋อขิง
อันนี้นะคะก็จะเป็นผักที่เราเตรียมไว้นะคะผักพวกนี้ก็จะเอาไปหั่นใส่กิมจิใช่ไหมป้าแล้วก็ขิงนี่เราจะเอาไปบดให้ละเอียดแล้วก็กระเทียมนะคะเราจะเอาไปสับต่อไปเราจะมาหั่นแอปเปิลกันนะคะทุกคน นี่นะคะ ใส่แอปเปิลเพื่อที่ให้มันหวานเนาะมีความหวานหอมนะคะของแอปเปิล โอเคหัวไชเท้าเราก็ล้างแล้วก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะกิมจิที่เราทำนะคะจะเป็นกิมจิผักกาดและ หัวไชเท้า เราจะเอาหัวไชเท้าแบบลูกเต๋าใครจะเอาแบบเส้นๆหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มีหมามาขอแอปเปิ้ล หมามาขอแอปเปิ้ลต่อไปนะคะก็จะเป็นต้นหอมเนาะอันนี้ป้าชอบกินหรือเปล่า
ชอบกินที่เกาหลีมี
ใส่กิมจิใช่ไหม นี่นะคะหั่น
สู้สู้สู้
โอ้ยซิง
มา มาตรงนี้ซิง
ซิงวิ่ง มาตรงนี้ลูกซิงวิงก็คือไม่ไหวแล้วทุกคนอยากกินแอปเปิ้ล ต่อไปเป็นหัวหอมนะคะ หมาอยากมีส่วนร่วม ไหนป้าลองทำสิ ตัวอะไรเนี่ย <laughs> วุ่นวายมาก วุ่นวายมากหนูอยากกินแอปเปิ้ลค่ะพ่อ
นี่อันนี้ไม่ใช่แอปเปิ้ลนี้
หัวหอมกินไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
สำหรับสุนัขนะคะหัวหอมกระเทียมต่างๆนะคะกินไม่ได้ ดูหมาอยากกินแอปเปิ้ล หมาอยากกินแอปเปิ้ล หมามีให้ลูกนี้นี่มันใหญ่ไปไหวไหมลูก ไหวไหม
ตัดให้
หมาชอบกินแอปเปิ้ล
อันนี้ใหญ่เกิน
ไหวไหมลูก ต่อไปเราก็เป็นแกะกระเทียมนะคะทุกคนกระเทียมแกะเพื่อที่จะเอาไปบดนะคะกระเทียมกับขิงเนี่ยเราจะเอาไปบด เดี๋ยวถ้าครั้งนี้อร่อยครั้งหน้าจะ ทำให้ ไปเลือกผักแบบหัวใหญ่ๆเลยหมากินแอปเปิลดีนะคะทุกคนแอปเปิลแช่เย็นแบบเนี้ย
เสียง น่ากิน
เสียงที่เป็นเสียงแจ๊บๆเนี่ยไม่ใช่เสียงอะไรนะเสียงซิงกินแอปเปิล เดี๋ยวเอาขิงไปปั่นนะคะ เก่งไหมอู้ แหลกละเอียด แหลกละเอียดมาก
โอเค
โอเคค่ะ ต่อไปแล้วก็เตรียมแป้งข้าวเจ้านะคะ ประมาณนี้ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็คนๆให้มันเหนียวๆนะคะ โอเค แป้งข้าวเจ้านะคะ เราก็เอามาละลายในน้ำนะคะ แล้วก็คนเข้าไปจ้ะ โอเค ระหว่างที่เราแช่ผักใช่ไหมคะ เราก็กลับด้านผักนะคะ เพื่อให้อุ้ยฝั่งนี้นิ่มแล้ว เพื่อให้ผักอีกฝั่งมันนิ่มนะคะ ให้ผักมันเงา นิ่มแล้วทุกคน ไอตัวน้อยนี่มาป่วนตลอดเลยอะ ตัวนี้มาป่วนแม่ตลอดเลย นี่นะคะ แล้วก็แช่ไว้เหมือนเดิม อันนี้นะคะก็ เมื่อกี้ที่ผสมน้ำนะคะ แล้วก็เอามาใส่หม้อที่ตั้งน้ำเดือด เดี๋ยวเราก็จะคนๆให้มันแบบเหนียวๆเนาะ โอเคค่ะทุกคน เราก็แช่น้ำเกลือประมาณ1ชั่วโมงแล้วเนาะ เราก็สะเด็ดน้ำนะคะ เอามาสะเด็ดน้ำให้แห้งโดยที่คว่ำด้านนี้ลงนะคะ มันจะได้สะเด็ดน้ำออก เอามาคว่ำใส่ตะแกรง แล้วก็รอแป๊บหนึ่งให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ ถุงมือที่อลิสซื้ออ่ะ อยู่ตรงไหนถุงมือจำได้ไหมที่เราไปซื้อ
ไม่รู้
ไหน จะดู อ๋อนี่ไงอุ้ย นี่ไง
โอเค จบแล้ว
เจอแล้ว โอเคค่ะ เราก็ สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีนี่นะคะ หัวไชเท้าหั่นลูกเต๋า หอมใหญ่ซอย แอปเปิ้ลต้นหอมนะคะ แล้วก็กระเทียมสับ แล้วก็ขิงนะคะ มีน้ำตาลทราย เกลือ
ปลา
แล้วก็มีพริกของเกาหลีนะคะนี่ แล้วก็มีผงชูรสด้วยนิดนึงนะป่ะงั้นเรามาเริ่มคลุกกันเลยดีกว่า โอเคนะคะ เราก็เอาแป้งข้าวเจ้าที่เราได้ต้มไว้นะคะ มา เพื่อที่จะมาเป็นน้ำเยอะนะเนี่ย <laughs> เราไม่มีน้ำเชื่อมเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย น้ำตาลใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมอีกทีนึงเนาะ เกลือใส่นิดนึงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ ใส่ไปนิดหน่อยช้อน เพราะว่าผักกาดที่เราแช่มันก็เค็มอยู่ อันนี้ใส่ผงชูรสไปสัก1ช้อนก็พอเนาะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ต่อไปก็ใส่กระเทียมสับแต่เราไม่ได้ใส่หมดนะ เราใส่แค่ประมาณครึ่งหนึ่งก็พอนะคะ พริกเกาหลีเนี่ยใส่เยอะได้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยเผ็ด แล้วเราชอบแบบแซ่บๆโอเคไหมคะ ต่อไปเราก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่คลุกเคล้าลงไปเลย แล้วก็ คลุกนะคะนี่ คลุกให้มันเข้ากัน โอเคค่ะแล้วก็คลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะเป็นการหมักกิมจิเข้าไปนะคะเอาผักกาดแช่เข้าไปในน้ำหมักของเรานะคะน้ำซอสของเราให้ชุ่มๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเราทำแล้วเราจะกินได้หรือเปล่า
นี่กิมจิของอลิส
<laughs> ใช่ กิมจิของลิสนะคะเดี๋ยว
ข้างหน้าจะทำพี่จินเองทำเองโอเคไหม
ได้กินของอลิสไปก่อนนะว่าจะรอดไหมนะทำไมมันสีไม่ค่อยแดงเลยเนาะ
เพราะว่านี่พริก ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ต้องซื้อที่มัสเกาหลี
เดี๋ยวลองเอาอันนี้กินดูก่อนว่าจะรอดหรือเปล่าถ้ารอดก็โอเคปิดฝานะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็น โอเค <laughs> กิมจิได้แล้วค่ะเดี๋ยวรอกินนะคะว่าอีกประมาณ2 วันเนาะ
โอเคโอเคสองวัน
ว่าจะกินได้หรือเปล่านะ <laughs> สูตรนี้นะคะแต่เรารู้สึกว่าเราใส่แป้งข้าวเจ้าเยอะเกินไปมันก็เลยแบบเข้มข้นนะข้น
โอเคครับทุกคนกิมจิ5วันแล้วก็เราตรวจกินได้หรือเปล่า
จะกินได้หรือเปล่านะ
กิมจิ
โอ้
แบบนี้นะครับ
มาค่ะ เป็นยังไงอะ
ทำไมสีแบบนี้
สีมันแบบน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมไหนลองชิมซิรอดหรือเปล่า
พี่ จีไม่ค่อยเห็นกิมจิสีแบบนี้ Oh my god
<laughs> มันต้องมีอะไรผิดแน่ๆเลยอ่ะ
น่ากลัวจังเลย
<laughs> โอป้าลองชิมซิได้ไหมเอาปะ เรามาเปิดกล่องสมบัติกันนะคะทุกคน
น่ากลัวจังเลย
แทนแทนแทน ก็เหม็นเหมือนกิมจิอยู่นะป้า ทำไมสีมันซีดจังเลยอ่ะ นี่คือสีของกิมจิ
ก็ดมก็
แต่มันก็เหม็นเหมือนกิมจิอยู่นะ
มันเหมือนหอม
เนี่ย
ดมก็โอเค
ดมกลิ่นก็โอเคใช่ไหม
กลิ่นโอเค
แต่สีมันจะแบบซีดๆหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่พริกอีกแบบนึงไงพริกที่มันสีแดงๆอ่ะ
อืม
ไหนมาป้าลองชิมสิ
จริงเหรอ โอเค
อ่ะชิม
อืม คิดว่าอันนี้อร่อย
นี่มันนิ่มๆหรือยัง
อืม
เอาจิ้มน้ำสิมันจะได้แบบเข้าน้ำ
ไอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เป็นยังไงอ่ะ รสชาติ โอเคไหม
อันนี้รสชาติ ไม่เผ็ดแต่ว่าขิง
อ๋อกลิ่นขิงแรง
อืมขิงขิง
ใส่ขิงเยอะไปมาโอเคทุกคนสรุปก็คือ
อันนี้ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเลย
ไม่ผ่านเลยนะคะสำหรับกิมจิครั้งแรกของอลิสนะคะไม่ผ่านอ่ะ
ก็พี่จินจะทำให้อลิส พี่โทรไปหาคุณแม่ใช่ไหมแล้วก็ฟังแล้วก็ แม่คิดว่าคุณแม่อธิบายให้พี่จิน
อ๋อแต่ว่าแม่พี่จินทำกิมจิอร่อยมากเลยนะ
อร่อยมากเลย
เพราะว่าเคยกินตอนที่ไปเกาหลีแล้วแม่เขากำลังนั่งทำสดๆเลยอ่ะคืออร่อยมากแต่อันนี้คือไม่ผ่าน
อร่อยจริงๆไม่ผ่านเลย
<laughs> ดีนะเราทำไม่เยอะ
อันนี้ไม่ใช่เกาหลีของเกาหลีไง
มันมีรสชาติแบบหวานปลาแรมปลาแรมหวานแต่จืดแล้วก็ไม่เผ็ดแล้วก็กลิ่นขิงแรงมาก
อันนี้ไม่ใช่กิมจิจริงๆอันนี้
อันนี้เป็นส้มผักอันนี้เป็นส้มผักออกมา
โอเค
โอเคมา
ข้างหน้าพี่จินทำให้นะ
โอเคได้ค่ะอันนี้ก็ไม่ผ่านเนาะ
โอเค อืม
<laughs> ทุกคนอย่าทำตามนะคะอันนี้ <laughs> ไม่ผ่าน
<laughs> ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
โอเคค่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
AJ Family.